โปรโม โมรียา จุฑานุกาลโปรสาวไทยเก็บเพิ่ม 3 อันเดอร์พาร์ 69 สกอร์รวม 2 อันเดอร์พาร์ 204 รั้งอันดับ 12 ร่วมในการแข่งขันกอล์ฟ แอลพีจีเอ ทัวร์ รายการ ไมเออร์ แอลพีจีเอ คลาสสิก รอบ 3 ที่รัฐมิชิแกน สหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่ 20 มิถุนายนโปรโมทำ 3 อันเดอร์พาร์จาก 4 เบอร์ดี้ที่หลุม 5 8 14 18 กับ 1 โบกี้ที่หลุม 17 สกอร์รวม 12 อันเดอร์พาร์ 204 อยู่ในอันดับ 12 ร่วมท่ากับปาร์คอินบีโปรเกาหลีใต้ เล็กซี่ ทอมสัน เจสสิก้า คอด้า 2 โปรดังอเมริกันขณะที่ผู้นำเป็นนลลี่ คอด้าโปรอเมริกันหวดวานเดียว 10 อันเดอร์พาร์ 62 สกอร์รวม 20 อันเดอร์พาร์ 196 แซงนำเดี่ยวโดยมีเลโอนาแม็กไกวโปรสาวไอร์แลนด์ตามมาเป็นอันดับ 2 ที่ 17 อันเดอร์พาร์ 199 ด้าน โปรเม เอริยา จุฑานุกาลเก็บเพิ่ม 4 อันเดอร์พาร์ 68 สกอร์รวม 9 อันเดอร์พาร์ 207 อยู่ในอันดับ 36 ร่วมส่วน โปรเมียว ปาจรีอนันต์นฤการหวดเกิน 2 โอเวอร์พาร์ 74 สกอร์รวม 6 อันเดอร์พาร์ 210 อยู่ในอันดับ 64 ร่วม